เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Zone4 Extreme ของเราอีกเช่นเคยโอ้โหหายไปนานมากๆคลิปนี้กว่าจะได้ลงก็เป็น2สัปดาห์พอดีเลยมั้งเพราะว่า ผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะสำหรับ Zone4 ไปอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ตอนนี้ช่องผมก็โดนแบนไม่สามารถอัพคลิปได้ไม่สามารถโพสต์อะไรได้ทั้งสิ้นตอบได้แค่คอมเมนต์นะครับใน YouTube ก็ผมทำคลิปไว้คลิปนี้เป็นวันที่15นะ14 14นะครับก็คลิปนี้ผมทำไว้เป็นวันที่14นะครับคลิปนี้ก็จะได้ลงนู่นแหละวันที่18เลย เพราะว่า ยังลงคลิปไม่ได้ครับจนกว่าจะถึงวันที่18นะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องแปลกใจนะว่าเฮ้ยเผื่อราคา M มันเปลี่ยนอะไรเงี้ยทำไมราคา M มันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ต้องงงนะครับนี่ผมทำคลิปไว้นะวันที่14คลิปก็จะได้ลงวันที่18ประมาณนั้นนะครับมาเข้าเรื่องกันต่อคลิปนี้อันดับแรกเดี๋ยวเข้าไปที่ D Shop ก่อนเลยเปิดไข่ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้อยากเปิดกล่องวันแม่นะแต่แพงมากซื้อมาสัก10ใบแล้วกันนะท่านผู้ชม กล่องวันแม่ โอ้ผมไม่ได้ติดตามเกมเลย ท่านผู้ชมมีอะไรบ้างเนี่ย อีก Love Mom ประดับ ใช่ไหม อันนี้แหวน อะไรวะอันนี้แหวนอันนี้มือ อันนี้หลังอีกนี่ก็หลังอันนี้ก็น่าจะเป็นประดับ มีเสื้อด้วย Super Mom อันนี้อะไรอ่ะ wristband น่าจะเป็นมืออันนี้ไม่รู้ราคาเลยนะมี Legend Sperm ด้วยอ๋อแล้วกล่องก็จะมีแค่นี้เอ้ยแต่ว่าของน้อยอยู่นะเนี่ยในกล่องเนี่ย กล่องละ49บาทนะถ้าซื้อราคานอกไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เราจะมาเปิดไข่ม่วงด้วยแล้วกัน50ใบเป็น60ใบนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็กล่อง Love Mom Box แล้วก็ Happy Egg ทั้งหมด60กล่องนะครับ10กล่องกับ60ใบประมาณนั้นผมไม่ได้เล่นนานเกือบ2อาทิตย์มาเจิมอันดับแรก กล่องวันแม่ไปก่อนเลยท่านผู้ชมฝากกดไลค์ก่อนไปชมการเปิดไข่กับกล่องวันแม่ครับไป โอ้โหแรกมาก็ rare sperm มาเลย แย่เราขอเปิดไข่ม่วงก่อนแล้วกันนะครับของยังเก่าอยู่รอย่อก็ไม่ถือว่าเก่านะถ้ารอย่อนี่ถือว่าคุ้มเลยนะครับ ปิ๊งมาก็ฮาเลมมาเลยอันแรก ปิ๊งมาที่2เป็น2ครับ ปิ๊งโอ้โหฮาเลม สภาพ แล้วเทมโปได้ทีละ10ฮาเลมมาทีละ20โอ้โห อะไรวะน่ะ ถอดแก้ว เข็ม โอ้ฮาเลม มึงเอาซับเวย์กับเทมโปมาดีกว่า นะไม่ต้องเอามาหรอกเอชโรด ได้ตังค์น้อยอ่ะดันพวกนี้ลงไปก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ โอ้โหดูดิ โอ้ เหลือ30ใบผมจะย้ายเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเปิด ไม่หมาน ซับเวย์เพิ่งมา10ใบ นี่เลทเหรอวะเนี่ยโอ้โหไม่ได้เล่นนาน อาทิตย์กว่า นานไหม ผมว่านานอยู่นะ อาทิตย์กว่าเลยนะ โอเคไป ไม่มีอะไรดีเลยอ้าวเต็มแล้วเหรอไวจังวะโอ้ยชิบหายล้นมาเยอะเลยโอเคเคลียร์เสร็จ เหลือไข่ม่วงอีก30แล้วก็กล่องวันแม่อีก9กล่องมาต่อครับเราย่อมาสักชิ้นมา ทีของฟรีนี่ให้ของดีกูจังของฟรีเนี่ยได้ของโคตรดี ไข่ฟรีอะไรเงี้ยแต่พอแบบซื้อเองมาเปิด ของโคตรกากท่านผู้ชม ออกแต่ละคลิป รับบ่ได้ รับบ่ได้เด้อรับบ่ได้เด้อถ้าจะเกลือขนาดนี้ อือหือ อือหือ โอ้โห เฮ้ย เกินว่ะ เกินคำบรรยายสัตว์5เล่ม140มึงก็มาเยอะไปบางทีอะ ซับเวย์เพิ่ง40ใบ น้อยจังวะ ซับเวย์มาเบิ้ล ไม่สวยนะเอาจริง กูควรดีใจเหรอได้บัตรดันเนี่ย เริ่มงงกับตัวเองละ ได้บัตรดันนี่ควรดีใจเหรอ15ใบสุดท้าย ขอย้ายเซิร์ฟครั้งสุดท้ายแล้วกันนะ15ใบสุดท้ายนี้ไปเซิร์ฟ1เลยคนเยอะๆนี่คนนี้ใส่เสื้อวันแม่ด้วยนี่ยืนข้างคนนี้เลยเปิดเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปด้วยกันเขาขุดสว่านผมเปิดไข่ เผื่อดวงมันอาจจะคลิกกันอะไรเงี้ยไป15ใบสุดท้ายสำหรับ ไข่ม่วงท่านผู้ชม ผมว่า น่าจะเกลือมากๆนะครับ ไม่น่ารอด50ใบของถาวรไม่ได้สักชิ้นเลยเหรอท่านผู้ชม อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ผนึกเนี่ย เขารับกันเท่าไหร่ ตอนนี้เขาขายเท่าไหร่ดีกว่า เดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงตอนนี้ผนึกอันละ 2.5M เลยนะตอนนี้ M ละ40 บาทอู้เป็นร้อยเลย เป็นร้อยอยู่นะสำหรับผนึกอ่ะราคาโอเคอยู่นะไม่แย่นะมาเหลือ9ใบ9ใบสุดท้ายของไข่ม่วง ถาวรสักชิ้นมาให้กูดีใจหน่อยเพื่อน <laughs> มาให้กูดีใจหน่อยเพื่อน มีแต่บัตรดัน ดันแตกใบละเท่าไหร่4 บาท 5 บาท ไม่เกินนี้ ชื่อขึ้นอีกสักรอบปะ ชื่อขึ้นที่แบบได้ของถาวรอะ มาใบสุดท้ายพลังจงบังเกิด ความเกลือดิบังเกิดอะดิความเกลือโอ้รอยัลไม่ได้เลยไม่ใช่ว่าแค่รอยัลอันอื่นก็ไม่ได้ โอ้โห ชื่อขึ้น2รอบเป็นผนึกกับกันแตกนะครับ มาเหลือแค่ไฮไลท์ของเราก็คือกล่องวันแม่ครับผมท่านผู้ชม จะได้อะไรพีๆมาหรือเปล่าไม่ใช่9กล่องนะครับ 3 2 1 go แพ็กยา5อัน ใช่ไหม5อันเลยนะ เท่าไหร่อ่ะแสนกว่าใช่ไหมขอย้ายซื้อไป22แล้วกันเผื่อมันเป็นเคล็ดในการเปิดนะครับเอ้ยมันเปิดหน้าเท้าได้นี่ใช่ไหม ใช่ป่าววะกล่องมันต้องเปิดได้ดิไม่ใช่ไข่อ่ะ นี่มันเปิดได้ โอ้โหสัตว์เข็ม ขอใช้บารมี ZM หน่อยแล้วกัน ZM คนไหนหมานวะ <laughs> คนนี้แล้วกันไป เปลี่ยนแลโอ้ กล่องละ49 บาทได้เปลี่ยนแล เปลี่ยนแลอันละเท่าไหร่วะน่าจะอันละประมาณ10 กว่าบาทหรือ20 บาทประมาณนั้นมั้งนะครับ ไป Legend สเปิร์ม5กล่องสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมฝากกระทืบไลค์ให้ความเกลือในคลิปนี้ด้วยการันตีแล้วว่าเราเกลือแน่ๆ <laughs> เหี้ยนะไม่เล่นนานนึกว่าจะมีดวงอะเนี่ย มันล็อกไอดีหลักผมเปล่าวะเปิดมาไม่เคยได้ของดีเลยพี่เอาจริง ได้ของดีสุดน่าจะเป็นรองเท้าพระอะรองเท้าเซ็ตมังอะ อันนั้นได้จากของฟรีด้วยนะได้จากไข่ฟรีด้วยไข่เซนอะ โอ้โห3กล่องสุดท้าย โอ้ เพราะ โอ้ เพราะ โอ้ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้ยเกินว่ะ มันเกินว่ะความเกลือนี้ เอาจริงผมว่าซื้อไข่ม่วงมาเปิดแม่งคุ้มกว่านะเว้ยถ้าเลทมันจะขนาดเนี้ย ขนาดในกล่องมันมีของน้อยมากนะกล่องวันแม่อะราคาห่างจากไข่ม่วงประมาณ29 บาทใช่ไหม ไข่ม่วงใบละ20กล่องวันแม่ใบละ49ห่างกันตั้ง29 บาทนะครับ ผมว่าเอาจริงไข่ม่วงน่าจะคุ้มกว่านะเนี่ยถ้าคำนวณแล้วเอาไปเอาพวกนี้ไปขายเนี่ยพวก บัตรดันเนี่ยเปลี่ยนแรนี้น่าจะอันละประมาณ 4-5 แสนหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดไม่เล่นนานไม่รู้ว่าราคาไปถึงไหนแล้วตอนเนี้ยโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวขอส่องดู ราคาของนิดนึงไปไงมาไงเปลี่ยนแรก่อนเลยเปลี่ยนแรละ300,000เองเหรอ ถูกมากได้มา4อัน4 3 12ก็ 1.2M แพ็คยาอันละ 70,000 7535 1.2 1.5 ตั้ง1,200,000 1.7 โอ้โหเชี่ยได้โคตรน้อยเลยได้มาแค่นี้จริงๆเหรอ อันนี้ของกล่องวันแม่นะนั่นมัน 1.7 เองอะได้เหรอวะพวกสเปิร์มนี่เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห unique 2,000เห็นราคาแล้วจะบ้า rare 40,000 legend 100,000คุณได้มาประมาณ 2M เองมั้ง กล่องวันแม่เนี่ย เอ้ยอันนี้ได้จากไหนเนี่ยอ๋อนี้ได้จากไข่ม่วงไม่เกี่ยวได้มาประมาณ 2M เองนะ สำหรับกล่องวันแม่ลงทุนไป10กล่องก็ 50,000 DE เกือบ500 บาทได้มาประมาณ 2M เวนโคตรน้อย hotel ใบละ 8,000 Subway 19,000ได้มา180 ใบอยู่นะเนี่ยผมว่าไข่ม่วงแม่งทำกำไรได้ดีกว่าอีกเอาจริงผนึกในส่องมีขาย 1.6 1.7 M ตามนี้นะครับไม่อยากจะสรุปอะไรแล้วก็คือมันเกลือนั่นแหละ เอาจริงถ้าเอาไปขายนี่น่าจะได้อยู่นะน่าจะได้อยู่ประมาณสัก 10M ถึงไหมท่านผู้ชมผมว่าน่าจะถึงนะรวมพวกบัตรดงบัตรดัน 10M ก็400 บาทลงทุนไปประมาณ 1,500 ขาดทุนย่อยยับตามนี้นะ ผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับอย่างที่บอกไปคลิปนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าราคา M มันลดหรือมันขึ้นนะครับเพราะว่าอันนี้ผมทำไว้ตั้งแต่วันที่14แล้วก็คลิปนี้จะลงวันที่18ก็คือทุกคนได้ดูแล้วแหละเพราะว่าช่องผมโดนแบนลงคลิปอัพคลิปอะไรไม่ได้เลยตอบได้แค่คอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมผมจะกลับมาทำและฝากติดตามด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกเกี่ยวกับ Zone4 Extreme ของเราก็รอติดตามครับสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปละ